นางในวรรณคดีตอนที่ 8 บุษบา ต้องเล่าย้อนกลับไปยังกาลก่อน เมืองมันหยาในดินแดนชวาเกิดข้าวยากหมากแพงมีพระขรรค์และธงผุดขึ้นมากลางเมือง ไม่ว่าทำอย่างไรก็ไม่มีใครสามารถถอนขึ้นได้ทำให้ท้าวมันหยาประกาศว่า หากผู้ใดถอนพระขรรค์กับธงขึ้นจากแผ่นดินได้จะแบ่งราชสมบัติและยกพระธิดาทั้งสี่ให้ เวลานั้นมีเทวดาสี่องค์ได้แปลงกายลงมาถอนพระขรรค์และธงได้สำเร็จ เทวดาทั้งสี่องค์ขอรับเพียงพระธิดาทั้งสี่ตามสัญญา และแต่ละองค์ก็ทรงเนรมิตเมืองขึ้นสี่เมือง คือ เมืองกุเรปัน ดาหา สิงหัสสารี และกาหลง และอยู่ครองเมืองสืบวงศ์อสัญแดหวาต่อมา และมักจะแต่งงานกันเฉพาะในเครือญาติสี่เมืองนี้ เวลาผ่านไปจนมาถึงรุ่นของท้าวกุเรปัน ซึ่งก็คือพระบิดาของอิเหนา ได้นางนิลาอรตาพระธิดาเมืองมันยามาเป็นประไหมสุรี หรือก็คือมเหสีเอก ทางด้านท้าวดาหาได้นางดาราวาตีพระธิดาแห่งเมืองมันยาอีกองค์มาเป็นประไหมสุรีเช่นกัน นางดาราวาตีได้ประสูติพระธิดาชื่อว่าบุษบา ด้วยยามนางเกิด มีเหตุอัศจรรย์คือดอกไม้บานและมีกลิ่นหอมตลอดเวลา ดนตรีบรรเลงเอง แล้วสิ่งต่างๆก็หายไปเหลือเพียงกลิ่นหอม นางจึงได้ชื่อว่าบุษบาทั้งสองเมืองได้มั่นหมายเด็กทั้งคู่ให้แก่กันตามธรรมเนียมที่สืบกันมาในวงอสัญแดหวา หรือวงเทวาเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่ออิเหนาที่เป็นคู่มั่นหมายของบุษบา ไปหลงรักนางจินตราวาตี จึงปฏิเสธที่จะแต่งงานกับนาง ทำให้ท้าวดาหาพระบิดาของบุษบาโกรธมาก ประกาศจะยกบุษบาให้แก่ใครก็ตามที่มาสู่ขอ เวลานั้นมีช่างวาดภาพที่จรการะตูเมืองเล็กๆ ส่งมาวาดภาพหญิงงาม เพื่อไว้เลือกเป็นประไหมสุรี ช่างได้แอบวาดภาพบุษบาจำนวน2ภาพ ภาพแรกเป็นภาพบุษบาเพิ่งตื่นนอนแต่งกายอย่างธรรมดา ส่วนอีกภาพนั้น ทรงเครื่องอย่างพระราชธิดางดงาม องค์ปตารกาหลา เทวดาต้นวงเทวาไม่พอใจกับการกระทำของอิเหนา อยากดัดสันดานจึงบันดาลให้ภาพบุษบาทรงเครื่องอย่างพระราชธิดาตกไปถึงวิยาสกรรม โอรสท้าวกะหมังกุหนิงวิยาสกรรม เห็นรูปบุษบาก็ถึงกับสลบไป เกิดหลงรักบุษบาอย่างไม่อาจหักใจได้ ส่วนจรกาแม้จะได้รูปบุษบาที่แต่งกายเพียงธรรมดา แต่ก็ไม่ต่างจากวิยาสกรรม เมื่อฟื้นขึ้นมาก็คลั่งไคล้ไม่เป็นอันกินอันนอน ขอร้องท้ายล่าสำพี่ชายให้ไปสู่ขอบุษบา จรกานั้นเป็นคนรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์แต่ยังเป็นโสด ท้าวล่าสำจึงส่งสารไปสู่ขอให้ ท้าวดาหาจนใจจำต้องยกบุษบาให้แก่จรกาด้วยได้ลั่นวาจาไว้แล้วไม่อาจคืนคำ ดังนั้นพอท้าวกะหมังกุหนิงส่งทูตมาสู่ขอบุษบาในเวลาต่อมา ท้าวดาหาจึงปฏิเสธไป ทำให้ท้าวกะหมังกุหนิงยกทัพมาล้อมเมืองดาหา ก่อศึกชิงนาง ท้าวดาหาได้ขอให้เมืองในวงอสัญแดหวา และจรกามาช่วยรบ ท้าวกุเรปันพระบิดาของอิเหนาได้ส่งสารให้อิเหนามาช่วยรบ หากไม่มาจะตัดพ่อตัดลูก อิเหนาจึงต้องจำใจมา ด้วยเวลานั้นอิเหนากำลังหลงรักนางจินตราวาตีอยู่ที่เมืองมันหยา อิเหนาเป็นคนมีฝีมือในการรบ ชำนาญในการใช้กริชทำศึกได้ไม่นานก็ชนะและสังหารท้าวกะหมังกุหนิง เมื่อเสร็จศึกอิเหนาอยากรีบกลับเมืองมันหยาด้วยคิดถึงจินตราวาตี จึงมาเข้าเฝ้าท้าวดาหาเพื่อทูลลากลับ ท้าวดาหาจึงสั่งให้บุษบาออกมาไหว้อิเหนา บุษบาแม้จะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่อาจขัดคำสั่งพระบิดา จึงต้องออกมาไหว้อิเหนาอย่างเสียไม่ได้ ส่วนอิเหนานั้นในใจก็คิดว่าจะหันไปรับไหว้ให้พอเป็นพิธี แต่เมื่อหันไปพบหน้าของบุษบา ก็ตะลึงในความงามจนถึงกับเผลอร้องเพลงเกี้ยว ในเวลานี้อิเหนาจึงหาทางอยู่ดาหาต่อ อาการคลั่งรักของอิเหนานี้ถึงขั้นพานจะทำร้ายจรกาเลยทีเดียว อิเหนาเพียรหาวิธีจะได้บุษบามาครอบครอง โดยอาศัยศรียัตราน้องชายของบุษบาเป็นสื่อ แต่บุษบาไม่เล่นด้วย เพราะยังแค้นใจที่อิเหนาปฏิเสธจะอภิเษกด้วยจนนางต้องอับอาย ครั้งหนึ่งมเดวีมเหสีรองของท้าวดาหา พาบุษบาไปเสี่ยงเทียนที่วิหาร อิเหนาจงใจต้อนค้างคาวให้บินออกมาทำให้เทียนดับ แล้วฉวยโอกาสกอดบุษบา เมื่อท้าวดาหาได้กำหนดวันอภิเษกของจรกากับบุษบาเป็นที่แน่นอน อิเหนาร้อนใจถึงกับล้มป่วยเป็นแรมเดือน จนคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงทำทีขอออกไปประทับแรมในป่าล่าสัตว์ แล้วก็วกแอบกลับเข้าเมืองดาหา ลอบจุดไฟเผาโรงมหรสพต่างๆ ที่กำลังเล่นฉลองพิธีอภิเษก ตอนนี้ทุกคนต่างชุลมุนเพื่อดับไฟ อิเหนาก็ฉวยโอกาสปลอมเป็นจรกาลักพาตัวบุษบาออกไปจากเมืองดาหา ไปซ่อนไว้ในถ้ำกลางป่า พร้อมกับพี่เลี้ยงอีกสองคน กว่าบุษบาจะรู้ตัวว่าถูกหลอกก็แก้ไขอะไรไม่ทันแล้ว ต่างพากันเสียขวัญ พี่เลี้ยงทั้งสองจึงพากันเกลี้ยกล่อมบุษบาให้ยอมตกเป็นของอิเหนา อิเหนาใช้ทุกวิถีทางทั้งปลอบ ทั้งขู่ ปากว่ามือถึงแม้บุษบาจะโกรธจะเคืองแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ ในที่สุดอิเหนาก็ได้บุษบามาครองสมความตั้งใจ เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย อิเหนาจึงกลับเข้าเมืองดาหาอีกครั้ง ทำทีว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการหายไปของบุษบา ทั้งยังอาสาจะออกช่วยตามหา ท้าวดาหานั้นแน่พระทัยว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของอิเหนา แต่ก็จนใจด้วยไม่มีหลักฐาน บุษบาเมื่อตกเป็นชายาของอิเหนาแล้ว นางก็รอคอยอิเหนาอยู่ที่ถ้ำอย่างกระวนกระวายใจ พอตกเย็นก็ขึ้นรถทรงออกไปรอที่สวน องค์ปตารกาลาเทวดาต้นตระกูลวงอสันแดหวา ไม่พอพระทัยการกระทำของอิเหนาจึงทำให้เกิดพายุใหญ่ขึ้น หอบเอารถทรงของบุษบาไปตกยังเมืองประหมอตาลแล้วปรากฏกายให้บุษบาและสองพระพี่เลี้ยงได้เห็น สั่งให้บุษบาปลอมเป็นชาย ใช้ชื่อว่าอุณากันทั้งยังประทานกริชที่มีฤทธิ์ให้พร้อมสาปว่า แม้บุษบาและอิเหนาได้พบกันก็ขอให้จำกันไม่ได้จนกว่ากษัตริย์วงอสันแดหวาทุกองค์จะได้มาพบกัน องค์ปตารกาหลายังชี้ทางให้บุษบาในคราบของอุณากันไปยังเมืองประมอตัน ระตูประมอตันรักใคร่เอ็นดูอุณากันจึงรับเป็นโอรสบุญธรรม อิเหนาเมื่อรู้ว่าบุษบาหายไปก็โศกเศร้าเสียใจรีบออกตามหา โดยปลอมตัวเป็นโจรป่าชื่อว่าปัญหยี เวลาผ่านไปอุณากันเองก็ยกทัพติดตามหาอิเหนาเช่นกัน ระหว่างการเดินทางมีระตูเมืองต่างๆมาขอสวามิภักดิ์ด้วย ในที่สุดอุณากันก็ได้พบปัญญี ซึ่งตอนนี้ได้ออกบวช ทั้งสองจำกันไม่ได้ตามคำสาปขององค์ปตารากาหลา นางรู้สึกเพียงว่านักบวชผู้นี้เหมือนอิเหนามาก จึงเดินทางต่อไปยังเมืองกาหลัง และท้าวกาหลังได้รับนางเป็นโอรสบุญธรรม เพื่อไม่ให้ผู้ใดสงสัย นางจำต้องแสร้งเป็นชาย ทั้งเกี้ยวพาหญิงสาวทำศึกกับประตูจมารา ต่อมาเมื่ออิเหนาลาศึกและเดินทางมาถึงเมืองกาหลัง อุณากันมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับปัญญี นางเกรงว่าปัญญีจะรู้ว่าตนเป็นหญิงจึงหนีไปบวชเป็นแอหนัง หรือนางชี ประสันตาพี่เลี้ยงของอิเหนามาพบเข้า ก็กลับมาบอกอิเหนาว่านางชีนี้งดงามนัก อิเหนาสงสัยว่านางคือบุษบาจึงออกอุบายตั้งโรงหนังตะลุงตรงกับหน้าต่างของนาง แล้วจัดการเชิดหนังเล่าเรื่องราวตั้งแต่อิเหนาไปช่วยดาหารบจนถึงนางบุษบาถูกลมหอบไป บุษบาสะเทือนใจร้องไห้ออกมาและบอกให้เลิกเล่นเสียกลางคัน ความจริงจึงปรากฏ ทั้งสองจึงจดจำกันได้ นับแต่นั้นบุษบาก็สิ้นสุดการพลัดพราก ได้พบหน้าวงศาคณาญาติอีกครั้ง และเข้าพิธีอภิเษกเป็นประไหมสุรีฝ่ายซ้ายของอิเหนา ถึงนางจะเป็นเพียงประไหมสุรีฝ่ายซ้าย ในขณะที่จินตราวาตีได้เป็นประไหมสุรีฝ่ายขวาก็ไม่ทำให้นางรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ และถึงแม้ว่าอิเหนาจะมีชายาถึง10 องค์ นางก็รู้ดีว่าในใจของอิเหนานั้นรักนางยิ่งกว่าชายาองค์อื่นๆ ดังคำประพันธ์ที่ว่า เมื่อนั้นอิเหนาเฝ้าชมไม่แหห่าง ไปมาหาสู่ทั้ง10นางมิได้ว่างเว้นสวัสดขาดวัน มีพระทัยใส่โสมนัสสาองค์ระเด่นบุษบาสาวสัน ยิ่งกว่านางทั้ง9เหล่านั้น ด้วยร่วมวงเทวันกันมา ทั้งเป็นเพื่อนยากลำบากลำบนต้องซุกซนซอกซอนนอนกลางป่า จักกะแหลนจะตายวายชีวาเพราะเที่ยวหาน้องนุชจนสุดฤทธิ์ เรื่องราวของบุษบาก็จบลงเพียงเท่านี้